แมกนีเซียมซัลเฟตอะที่ว่าจะให้ใช้เนี่ย ก็คือ ไม่ต้องไปทำแบบว่าสต็อกหรือว่าอะไรหรอกตัวแมกนีเซียมเนี่ยสามารถที่จะผสมมันเป็นเกรดอะนะ
หนูอธิบายเยอะๆหน่อยเพราะว่าแมกนีเซียมมันมีหลายตัวเกินตอนนี้
แมกนีเซียมซัลเฟต
มี ซัลเฟตมีเฮปมีไฮเดรตมีโอ้
เอาซัลเฟตก็แล้วกันถูกดี
เยอะแยะหมด
ถูกดีแมกนีเซียมซัลเฟตอ่ะมันถูกนะกระสอบไม่กี่ตังค์ไม่กี่ร้อย25 โลใช้กันทั้งหน้าเลย ก็ เหมือนเดิมนะครับ พูดถึงตัวแมกนีเซียมตัว Mg คุณเอาไปฉีดอะไรกัน ฉีดใบถูกป่ะ คุณต้องการให้ใบเขียวใบแก่เร็วใช่ไหม ถ้าฉีดตอนนั้นโอเคใช่แต่คุณต้องฉีดช่วงที่ใบมันกลางแล้วนะ แต่คุณจะทำให้ใบมันเขียว แค่นั้นเองของผมใช้แค่เร่งใบเขียว แต่ถ้าไม่เร่งก็คือไม่ใส่ผมก็ไม่ใช้เลย บางท่านอาจารย์บางท่านอาจจะให้ บางท่านนะอาจจะให้เอาไปหว่านดิน อันนั้น ผมเห็นต่างนิดนึง เรื่องหว่านดินเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่า เท่าไหร่จะพอ ใส่มากไปเราเอาออกไม่ได้นะแล้วมันจะไปบล็อกตัวอื่นด้วย มันจะไปบล็อกแคลเซียมมันจะไปบล็อก ตัว K มันจะทำให้ต้นไม้ขาดตัว K ถ้าคุณเอาไปหว่านลงดินและถ้ามันเกินโดส มันจะไปบล็อกตัวอื่นอันเนี้ย ผมไม่ค่อยอยากจะให้เอาลงดินเท่าไหร่ แต่ถ้าจะเอาลงดินเนี่ยขอให้ไป น้อยๆน้อยๆเลยไปทางระบบน้ำอะไรแบบเนี้ยให้น้ำมาเจือจางแล้วแบบเนี้ยได้ ให้ไปทางระบบน้ำอะนะ เวลาใช้เนี่ย ถ้าคุณรวมกับปุ๋ยตัวท้าย ตัวแมกนีเซียมคุณจำไว้ว่ามันเป็นปฏิปักษ์กับตัวท้ายก็คือตัว K มันจะเป็นปฏิปักษ์กัน เพราะนั้นถ้ารอบนั้นนะคุณใส่ปุ๋ยที่มีกลางท้ายสูง ถ้าคุณจะใส่แม็กร่วมลงไปด้วยคุณก็ต้องเอามันมาครอบกับซิติกก่อนเข้าใจปะ สมมุติผมบอกว่าอ่ะ คุณใช้แม็กซัลเฟตเนี่ยแค่2 ขีดพอนะต่อน้ำ200แค่นี้พอนะจบเลย2 ขีดต่อน้ำ200คุณก็เอาแม็กตวงมา2 ขีดตวงมาละลายในถังเล็กๆใบหนึ่งนะ แล้วคุณก็เอาซิติกเนี่ย ใส่ลงไป2 ขีดเหมือนกัน ละลายคนให้เข้ากันแค่นี้มันก็เป็น แม็กคีเลตแล้ว ง่ายๆ แค่นี้เอง แล้วคุณก็เอาไปผสมกับปุ๋ยกลางท้าย แต่ถ้ารอบไหนที่คุณไม่ได้ใส่ปุ๋ยกลางท้ายเลย คุณไม่ต้องเอาซิตริกใส่ลงไป คุณผสมตรงๆไปในถังได้เลย เนี่ยประหยัดตัวซิตริกไปได้อีก หรือใครอยากจะไฮโซกว่านั้น คุณก็เอาตัวไกลซีนนะตอนนี้หาได้แหล่งราคาถูกแล้ว ไม่แพงแล้ว ผมก็เอามาใช้แล้ว เอามาประจำการเพื่อที่ว่า เราจะได้ไม่ต้องไปใช้ซิตริกอยู่ตลอด แล้วก็ใช้ไกลซีน ไกลซีนมันก็มีประโยชน์ต่อพืชมากพอสมควร ถ้าคุณอยากรู้มันมีประโยชน์ยังไง คุณลอง search อะมิโนไกลซีนใน Google ดู มันจะขึ้นประโยชน์มาเลย ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ เนี่ยให้ประโยชน์ด้วยนะให้ประโยชน์เยอะด้วยตัวไกลซีนเนี่ย แล้วในกลุ่มของอะมิโนเนี่ยมันก็มีอยู่บางตัวที่ว่าส่งผลดีต่อพืชแต่ที่ผมเคยเจอน่าจะมีอยู่ประมาณจะ 3-4 ตัวที่มีประโยชน์แต่ว่าเด่นสุดคือไกลซีน อันนี้เด่นสุด เล็กที่สุดนะในบรรดาอะมิโน 20 ชนิดเนี่ยไกลซีนเล็กที่สุด ซึมเข้าไปพืช ซึมเข้าไปในระบบเมตาบอลิซึมของพืชเนี่ย เร็วสุดง่ายสุด ไวสุด ในบรรดาอะมิโนด้วยกันเขาถึงนิยมเอามาใช้ครับ เท่ากันอัตราการผสมขอให้ยึดว่าคุณใช้ธาตุอาหารเท่าไหร่ คุณใช้ตัวที่ครอบเท่ากัน แล้วอย่าไปใช้เกินโดสแค่นั้น
แล้วมันจะยังช่วยเรื่องไอ้ buffer อยู่ไหมครับ
ฮะ
ถ้าใช้ไกซีนจะเป็น buffer อยู่ไหมครับกรด
ไม่ครับ
ก็คือเป็น
ใช่ถูกต้องครับใบถ้าเกิดว่าใช้ไกลซีนเนี่ย จะไม่ใช้ buffer แล้ว จะไม่ได้เป็น buff น้ำแล้ว หรือนะ คุณยังใช้ธาตุรองธาตุเสริมที่เป็นตัว ซิตริกอยู่ นี่ก็ buff น้ำไปแล้ว ตัวอื่นคุณก็ใช้ไกลซีนไป ถึงบางช่วงที่คุณต้องใช้ zinc เดี่ยว คุณใช้ zinc เดี่ยว คุณก็เอาไปผสมกันเนี่ย กับตัวไกลซีนก็ได้ นะ ก็มีประโยชน์เพิ่มขึ้นอีก มัน zinc เดี่ยวนี่ก็ใช้แค่ไม่กี่ช่วงเท่านั้นแหละนะ ซิตริกก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ ซิตริกก็เราผสมในตัวแคลเซียมโบรอนกับตัวอันนั้นก็พอแล้ว ตัวอื่นเราก็ใช้อะมิโนไกลซีนเอา อันนั้นก็เป็นประโยชน์กับพืชได้อีก ได้ครับ ก็ได้ครับ ลองดูครับ ลองเอาไป test ดูก่อน เพราะว่าผมเองผมก็เพิ่งได้แหล่งมาเหมือนกัน เมื่อก่อนมันราคาแพงอะไหมเราแตะไม่ไหว เดี๋ยวนี้ก็อย่างว่าเนี่ย มัน ของบางอย่างเนี่ย มันถูกลงแล้วมันก็เราสามารถที่จะเอื้อมมือคว้ามาใช้งานได้ เราก็เอามาปรับเปลี่ยนเอามาใช้งานเอา ครับผม